สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ spring entertain นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ครับ
ค่ะ
วันนี้นี่ต้องบอกว่าใครที่กำลังรอลุ้นผลออสการ์อยู่ก็ใกล้แล้ว
ใช่ ทำไม อืม ค่ะ ใช่ค่ะเก้าโมงนี้ถ่ายทอดตามเวลาบ้านเรานะอืม
ใช่ไหม อ่าใช่ครับ ก็รอลุ้นรอชมกันได้ รอเชียร์กันได้นะครับ
ค่ะ
หนังเรื่องไหนพุ่มกับใคร
ค่ะ
นักแสดงจะ
อืม
ยกยอดยกขบวนมาจากลูกโลกทองคำหรือเปล่าก็รอลุ้นกันได้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้ขอไปเริ่มต้นความบันเทิงกันด้วยข่าวดีก่อน
อา
ของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงใช่ไหมครับน้องตอย
ค่ะ ใช่เลยพี่มอสปฏิภาณนะคะ
ครับ
แล้วก็พี่เกมดวงพรนี่ได้ลูกสาวด้วย
ครับ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
อ่า ครับ
ก็คงต้องเอ่อเตรียมไว้หนวดนะพี่เจี๊ยบงานนี้เอาไว้คูหนุ่มๆตั้งแต่เนิ่นๆซะแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อป้ายแดงอย่างพี่มอสปฏิภาณปฏิวิการ หลังจากที่ภรรยาสุดเลิฟพี่เกมดวงพรนะคะ ได้ให้กำเนิดลูกสาวหน้าตาน่ารักน่าชังเลยคนนี้แหละค่ะเมื่อเวลาแปดนาฬิกาสิบเก้าเอ่อขออภัยค่ะ
ครับ โอ้จมูกโด่งมาก อืม
แปด แปดโมงสิบเก้านาทีของวันเสาร์ที่
ครับ
สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ที่โรงพยาบาลสมิติเวชโดยวิธีผ่าคลอดตามคำแนะนำของหมอค่ะ เนื่องจากว่าเด็กกลับหัวไม่ได้นะ ซึ่งก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกเลย
ครับ
แถมลูกสาวตัวน้อยก็ยังสุขภาพแข็งแรงน้ำหนักถึง
อืม
สามพันสองร้อย กรัม ส่วนเรื่องของชื่อแหมคุณพ่อมอสไม่ค่อยจะเห่อเท่าไหร่นะพี่เจี๊ยบตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอครับ ครับ
ชื่อเด็กหญิงศิสรานนะคะ ซึ่งแปลว่ามีความสุขที่สุด ส่วนชื่อเล่นนี่มีชื่อน่ารักมาก
อืม
น้องสโหนนั่นเอง
อ่านดีๆนะ ไม่ใช่ศูนย์นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องสโหน
ครับ
ก็อยากให้ลูกสาวเนี่ยนะคะ มีชื่อแบบไทยๆค่ะ
อือฮึ
ส่วนช่วงสายของวันนี้ประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกานะคะ พี่มอสแล้วก็พี่เกมก็จะเปิดโอกาสให้พี่ๆสื่อมวลชน ได้สัมภาษณ์ที่โรงพยาบาลสมิติเวชด้วย พร้อมกับยนต์โฉมน้องสโหนด้วย ซึ่งแน่นอนว่าทีมข่าว spring entertain ของเรานะคะไม่พลาดที่จะไปเก็บบรรยากาศแห่งความสุขความอิ่มเอมใจ
อ่า
ของคุณแพ่คุณแม่มือใหม่ รวมถึงภาพความน่ารักของน้องสโหนมาฝากแฟนๆอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อ่าเดี๋ยวน้องตอยไปก็เตรียมของขวัญไปผูกข้อมือน้อง
ใช่เดี๋ยวต้องไปรับขวัญซะหน่อย
ทอง
ทอง
น้องทอง
เอาทองม้วนไปฝากก่อนละกัน
<laughs>